ข่าวนี้เป็นข่าวดีสำหรับคนที่ชอบรับประทานกุ้งเลยนะครับเดี๋ยวพาคุณผู้ชมเนี่ยไปต่อกันที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ
ค่ะ
เพราะว่าที่นั่นเนี่ยมีกลุ่มเกษตรกรเลี้ยงกุ้งก้ามกระกุ้งก้ามกรามมาตรฐาน จี เอ พี นะครับ ตอนนี้เนี่ยเขามาเปิดจุดจำหน่ายส่งตรงจากเกษตรกร นอกจากประชาชนจะสามารถซื้อกุ้งในราคาถูกกว่าท้องตลาดได้แล้วนะครับ ตัวเกษตรกรเองก็ขายได้ราคาเพราะว่าไม่ต้องผ่านพ่อค้าคนกลาง ช่วยให้มีรายได้เพิ่มมากขึ้นในช่วงวิกฤตโควิด สิบเก้า แบบนี้ครับ เกษตรกรแปลงใหญ่กุ้งก้ามกรามอำเภอผักไห่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ ก็นำกุ้งก้ามกรามขนาดต่างๆ มาจำหน่ายให้กับประชาชนที่บริเวณริมถนนคลองมะขามเรียงอำเภอพระนครศรีอยุธยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ นายวีรชัยนาคมาศผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาได้มีนโยบายในการช่วยเหลือเกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้งในพื้นที่นะครับ ซึ่งหลายๆคนเนี่ยประสบปัญหาราคากุ้งตกต่ำมีกุ้งก้ามกรามที่เลี้ยงในบ่อจำนวนมาก แล้วก็ได้มีการจำหน่ายกุ้งให้กับประชาชนในราคาประหยัด ซึ่งทางเทศบาลนครพระนครศรีอยุธยาก็ได้อนุเคราะห์สถานที่ให้เปิดจำหน่ายกุ้งได้ ซึ่งการเปิดจุดจำหน่ายกุ้งในครั้งนี้นะครับเกษตรกรจะสามารถจำหน่ายกุ้งได้ โดยไม่ต้องผ่านพ่อค้าคนกลาง ไม่ถูกกดราคา ช่วยให้มีรายได้ในช่วงวิกฤตโควิด สิบเก้า แบบนี้ครับ
เนื่องจากโครงการนี้เป็นโครงการของกรมประมงนะครับที่จะส่งเสริมให้เกษตรแปลงใหญ่นะครับซึ่งซึ่งในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาก็มีเกษตรแปลงใหญ่อยู่อยู่แปลงคือเป็นกุ้งก้ามกรามนะครับหาตลาดนะครับเพื่อจะให้ กลุ่มเกษตรกรนะครับได้นำผลิตผลนะครับโดยเฉพาะจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ยเป็นกุ้งก้ามกราม มีแหล่งจำหน่ายสินค้านะครับก็เพื่อที่ต้องการให้ กลุ่มเกษตรแปลงใหญ่นะครับได้มีตลาดนะครับหนึ่งสองก็คือว่า พี่น้องประชาชนผู้บริโภคนะครับจะได้รับ อาหารที่ปลอดภัยนะครับซึ่งเกษตรแปลงใหญ่ของจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับได้รับ จี เอ พี เกือบหมดทุกรายแล้วในอนาคตนะครับเราจะส่งเสริมให้กลุ่มเกษตรแปลงใหญ่กุ้งก้ามกรามของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นได้มาตรฐานระดับ จี เอ พี ต่อไปนะครับก็เป็น นโยบายของประมงที่ที่เราทำงานร่วมกับท้องถิ่นนะครับโดยเฉพาะยิ่งทางเทศบาล พระนครนครศรีอยุธยาก็ได้ให้ความอนุเคราะห์ในเรื่องของสถานที่ครับก็ขอขอบคุณท่านมาณโอกาสนี้ด้วย
ก็สำหรับใครที่ผ่านไปผ่านมาที่อยุธยาหรือว่าตั้งใจไปไหว้พระที่อยุธยาก็ไปอุดหนุนเกษตรกรกันได้นะครับ และเมื่อสักครู่นี้เป็นตัวแทนเกษตรกรแปลงใหญ่กุ้งก้ามกรามของอำเภอผักไห่นะครับ บอกว่าการเปิดจุดจำหน่ายกุ้งดังกล่าวนี้เนี่ยก็ทำให้เกษตรกรสามารถขายกุ้งได้ โดยไม่ต้องผ่านพ่อค้าคนกลางทำให้ได้ราคาเต็มนะครับ ต้องขอบคุณประมงจังหวัดพระนครศรีอยุธยาที่เข้ามาช่วยเหลือเกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้งด้วยครับ
จุดจุดที่ที่ที่มีการช่วยเหลือเกษตรกรเนี้ยทำให้เกษตรกรเนี่ย มีตลาดของตัวเองแล้วก็ คือในสภาวะราคาที่แบบตกต่ำเราก็ยังมีที่จุดจำหน่ายแล้วก็ยัง ยังลดต้นทุนได้หลายอย่างครับ คือ ดีกว่าเราไปขายแบบ ไปขายแบบว่าที่มีพ่อค้ามาตีแล้วกดราคา มัน มันสู้เรามาขายจำหน่ายเองอย่างนี้มันมันยังช่วยลดต้นทุนเราแล้วก็ได้มีกำไรกลับไปบ้างครับ